สาวไทยแผ่วโดนสหรัฐอเมริกาอัดแหลกโอกาสเข้ารอบไฟนอล 8 เริ่มไม่แน่นอน สาวไทยแผ่วโดนสหรัฐอเมริกาอัดแหลกโอกาสเข้ารอบไฟนอล 8 เริ่มไม่แน่นอน การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 FIVB วอลเลย์บอล NATIONS ลีก 2023 หรือ VNL 2023 นัดที่ 6 แข่งขันวันพฤหัสบดีที่วันที่ 15 มิถุนายน 2566 เวลาเที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทยณนิวสันเนลสันยิมเนเซียมกรุงบราซิเลียประเทศบราซิล เกมนี้โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนสาวไทยโรเตชั่นผู้เล่นจากนัดก่อนประกอบไปด้วย พรพันธ์เกิดปราด ชัชชุอรโมกศรี ทัดดาวนึกแจ้ง จรัสพรบรรดาศักดิ์ จุลภาค วิภาวีสีทอง อัชราพรคงยศและปิยนุชแป้นน้อยกัปตันทีมทำหน้าที่ตัวรับอิสระ ด้านคาชคิราย คาชคิราลีก็ไม่ยอมให้มีข้อผิดพลาดจัด 6 คนแรกประกอบไปด้วยจอแดนทอมสัน เฮลีวอชิงตัน มิชาแฮนค็อก เอเวอรี่สกินเนอร์ แอสเจียโอนีล แคทเธอรีนพลัมเมอร์ และเคนด้าไว้เป็นตัวรับอิสระ เซตแรก สองฝั่งต่างผลัดกันทำแต้มอย่างสนุก ไทยโชว์บอลทับ X หลายช็อตจากทั้ง วิภาวีสีทองและชัชชุอร โมกศรีจนแต้มเบียดกันที่ 7-7 แต่ฝั่งสหรัฐอเมริกาใช้ความสูงได้อย่างเป็นประโยชน์ ตบเหนือบล็อกไทยได้หลายลูกจนทำแต้มนำห่าง 11-9 จนโค้ชด่วนเรียกเวลานอกทันที กลับมาเล่นคราวนี้สาวไทยเปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาได้ แต่สหรัฐอเมริกาก็ยังอาศัยได้แต้มจากเฮลี วอชิงตันได้อยู่บ้างจนทำแต้มหนีห่างแต่จู่ๆสหรัฐอเมริกาก็เหมือนจะช็อตไปซะดื้อๆเมื่อเฮลี วอชิงตันตีติดบล็อกจนแต้มกลับมาเท่ากันที่ 16-16 แต่สุดท้ายเป็นสาวสาว USA ที่แน่นอนกว่า ชนะไปก่อน 25-21 นำ 1-0 เซต เซต 2 สาวไทยเริ่มต้นได้ดีกว่าหลังจากเปลี่ยนตัว 6 ผู้เล่นใหม่ในเซตนี้ด้วยการเปลี่ยนจรัสพร บรรดาศักดิ์ออกให้พิมพิชยากกรำลงแทนไทยจี๊ดจ๊าดนำก่อน 4-2 ก่อนช่วงกลางเซตไทยเริ่มช็อตไปหน่อยทำให้สหรัฐอเมริการัวคะแนนใส่นำห่าง 11-8 สาวไทยเกิดปัญหาตบใส่สหรัฐอเมริกาไม่ได้แต้มหลังจากเจอ USA พยายามเล่นรองบอลกลับมาตีเปลี่ยนเป็นคะแนนได้ ยิ่งเฮลีวอชิงตันและจอแดนทอมสัน เริ่มมีความมั่นในการทำแต้มมากขึ้น คะแนนเริ่มห่าง 18-13 ก่อนที่ไทยจะเริ่มรับเสิร์ฟได้ไม่ดีเท่าที่ควร ทำให้แต้มยิ่งห่างไปอีก สุดท้ายสาวไทยเสียให้สหรัฐอเมริกาไปอีกเซต 18-25 ตามห่าง 0-2 เซต เซต 3 สาวไทยเจอทีเด็ดลูกเสิร์ฟของมิชาแฮนค็อกเล่นงานอย่างหนักรับเสิร์ฟทั้งล้นทั้งหลุดออกไปโดนนำ 5-2 จนโค้ชด่วนต้องเรียกเวลานอกเพื่อแก้เกม กระทั่งสามารถเปลี่ยนเสิร์ฟมาได้สำเร็จ แต่ก็ยังโดนตบหายหลายลูกจนแต้มห่าง 4-11 สาวไทยยังสู้ไม่ถอยพยายามช่วยกันเล่นช่วยกันขุดอย่างสุดกำลังกระทั่งตามมาห่างๆอย่างห่วง 13-2-0 แต่จอแดนทอมสันที่ดูเหมือนว่าวันนี้จะฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่อง ทุกทีไรเป็นแต้มทุกที ยิ่งบล็อกสูงใหญ่อย่างวอชิงตันเริ่มมีความแน่นอนทำให้แม้กระทั่งบีมพิมพิชยายังตีไม่ผ่าน สุดท้ายไทยเสียเซตให้สหรัฐอเมริกาอีกครั้ง 16-25 แพ้ไป 0-3 เซต ผลวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 ไทยแพ้สหรัฐอเมริกา 0-3 เซต 21-25 18-25 16-25 อย่างไรก็ตามสำหรับสาวไทยจะกลับมาทำการแข่งขันอีกในวันเสาร์ที่วันที่ 17 มิถุนายน 2566 เวลา 7 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยซึ่งสามารถรับชมได้ทาง bugaboo.tv และช่อง 7 HD เช่นเดิม และสามารถดูแมตช์สาวไทยย้อนหลังได้ที่ bugaboo.tv